ไล่เพจพอดีเลย
มันยิงปืนมันยิงปืนมันยิงปืน
เราปืนออกมาเลย
ไหนตำรวจอยู่ไหนเจ้าหน้าที่อยู่ไหนมันยิงปืน
เอาทำไมเมื่อกี้
คืออยากให้มันเกิดเรื่องใหญ่กว่านี้
ไม่อันนี้มันก็คือเรื่องใหญ่เหมือนกันนะพี่
ถ้าเราไม่ เดี๋ยวว่าเราไม่กระตือรือร้นขึ้นว่าเขาจะไป
เมื่อกี้พวกพี่ปล่อยให้เขาผ่านนะ
ไม่พี่บอกว่าเขาจะไปของเขาเองแต่ช็อตนั้นเขาเอาปืนมาขู่หนูกับพี่ไผ่คืออะไร
มันไม่ถูกไง
แล้วบอกให้ดันไว้แต่หนูจะเรียกตำรวจที่หยุดก่อนพี่เคยฟังไหมเสียงประชาชนอ่ะ
กฎหมายพี่เราอยู่ในประเทศนี้นะครับ
มันตรงนั้นน่ะมันยิงปืนอะพี่ พี่เป็นคนที่ช่วยคนเปิดทาง
ให้เขาใช้อาวุธปืน อันนี้ชลบหมายความว่ายังไงคะ
ถ้าเขายิงว่าผมทำไงเมื่อกี้เนี่ย
พวกพี่มา แล้วพวกพี่ไม่ดูแล
แสดงว่าชลบมามีปัญหาเลยเหรอหรือว่าไง
ใช่ อันนี้กำนันอยู่ไหน
ไม่อันนี้เรื่องผมจะบอก
เกิดเหตุการณ์มีเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะใช้อาวุธปืน ยิง
หน้าที่หมดนะครับ
ในพื้นที่
ยิงในที่สาธารณะด้วย
เขามีปืนเราเอาความปลอดภัยก่อน
หนึ่งนัดเมื่อกี้
หนูต้องการให้พี่กำนันค่ะพี่กำนันไปแจ้งความได้ไหมคะ
ดำเนินคดีเลยจับได้เลยเนี่ย ดำเนินเลย
มีรถมีคน
รถไม่มีป้ายทะเบียนด้วยนะคะ
รถไม่มีป้ายทะเบียน
เอาประหลัดเอาท่านอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยท่านจะว่ายังไง ท่านเห็นเสียงปืนไหมเมื่อกี้
ไม่ตอบก่อนได้ยินเสียงปืนไหมครับ
เห็นแม้กระทั่ง
ได้ยินเสียงปืนใช่ไหม
เห็นแม้กระทั่งที่เขายก
มีเหตุการณ์เจ้าหน้าที่รัฐนะคะใช้อาวุธปืนยิงประชาชนค่ะแต่ว่าไม่มีใครได้รับ อันตรายอะไรค่ะ
ถ้าการปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าแล้วไม่สามารถดำเนินคดีได้ไม่สามารถจับกุมได้ไม่สามารถเอาปืนที่ยิงเมื่อกี้ออกมาได้พวกพี่โดนกันหมด
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมดเลยนะพี่
ใช่ค่ะหนูมีหลักฐานครบนะพยานหนูมีนะ
หรือพี่จะให้ผมให้พี่ผู้ใหญ่โทรมาหาพี่
เดี๋ยวให้กำนันประสานอยู่
ตอนนี้เลยค่ะเราให้
พี่ต้องโทรพี่จะให้คนใหญ่โทรหานี่แล้วพี่จะต้อง active ใช่ไหม
เดี๋ยวกำนันกำลังโทรหาอยู่ เดี๋ยวให้กำนันโทรที่
พี่ต้องให้คนยศใหญ่กว่าพี่สั่งพี่ใช่ไหม พี่จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมได้เดี๋ยวผมจัดการให้
ไม่เป็นไรก็คือ
พี่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นนะ
เดี๋ยวรอให้กำนัน
พี่ต้องทำเลยเร่งดิอยู่ไหนเร่ง
กำนัน
และเราต้องการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีทางกฎหมายกับคนที่เพิ่งกระทำผิด กฎหมายหลายข้อเลยนะคะต่อหน้าเจ้าพนักงานด้วย พวกหนูก็จะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ เขาจะต้องมีการดำเนินคดีกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น
ไปเลยนะไม่พอใจเราไปเลยนะ
เป็นกำนันหรือ
ไม่พอใจเราเราไปเลยนะ
ครับตอนนี้โทรตำรวจอยู่ไหนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโทรเลย
เอาอะไร
เมื่อกี้ใคร
แก้เพจใช่ใช่ค่ะแก้แคปชั่นในเพจ
เรามีในคลิปค่ะ
ใครย้ายไม้บ้างครับ
ที่ต้องยึดไม่ใช่ว่าปล่อย
ไม่ย้ายใช่ไหม
อันตรายพวกผม
พี่ช่วยย้ายไม้หรือเปล่าครับเมื่อกี้
โอ้ปล่อยไปแล้วเขาจอดยิงเนี่ยทำไง
ผมบอกไว้เลยนะในคลิปมีหมดทุกคนใครย้ายไม้ที่นี่โดนด้วยกันหมด
บอกเลยนะคะว่าพวกคุณกำลังให้ความร่วมมือเขาหรือเปล่า
ช่วยเหลืออาชญากรนะครับเมื่อกี้
ไม่ใช่ว่าไม่พูดพวกหนูตะโกน
โดนหมดเลยนะโดนหมดเลยนะใครอยู่ที่นี่ถ่ายไว้เลยพวกเรา ถ่ายไว้เลยพวกเราใครอยู่ในที่นี่ใครเป็นคนเอาไม้ออกถ่ายไว้เลย
หมดแล้ว
คือต้องรอเรื่องมันเกิดค่อยว่าทำผิดงี้หรอมันไม่
โดนกันหมดนะผมบอกที่แรกอยู่ที่โดนกันหมดนะ
เดี๋ยวถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังจะมา คราวนี้เนี่ยก็เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาก็รอเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นี่ค่ะแต่ว่าอยากจะให้กำนันเนี่ยเป็นคนแจ้งความ
ได้
เมื่อกี้กล้องวงจรปิดเช็คได้ไหมหนึ่งปืนหนึ่งนัด
ได้
เอา
ได้ค่ะ
เมื่อกี้มันเอาปืนออกมาจากรถแล้วมันก็ยิงเนี่ย
ได้เนี่ยกำลังเช็คอยู่
กล้องวงจรปิดคลิปวิดีโอครบค่ะ
กล้องกี่ตัวเช็คเลยค่ะน้อง
พี่ไผ่คะเกิดกรณีอะไรขึ้นคะอธิบายให้ประชาชน
ครับคือตอนนี้มันมีเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ของที่นี่เนาะอยู่ดีก็มาแล้วก็มาโวยวายนะครับก็คือว่าเบื้องต้นเนี่ยอาการก็คือเมา แล้วก็มาโวยวายนะครับแล้วก็มา พยายามจะเอาปืนยิงใส่พวกเราเนาะพวกเราก็ไล่ออกไปนะครับแล้วก็ระหว่างขี่ไปเนี่ย เขามีปืนด้วยนะครับเขาก็เหน็บปืนไว้นะครับแล้วเขาก็ไปกลับรถแล้วพวกเราก็เลยเอาไม้เนี่ย มาตั้งขวางไว้เอาไม้มาตั้งขวางไว้เพื่อที่จะชะลอนะครับตอนนี้มันมีเจ้าหน้าที่กรมการปกครองอยู่ที่นี่แล้วก็เจ้าหน้าที่ชลบแล้วก็ปลัดนะครับแต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ดังกล่าวเนี่ยได้เอาไม้ออกให้ทางจับไอ้คนนั้นที่มาเขาเป็นยศอะไรนะ ไอ้คนที่มาเมื่อกี้มันใครนะ
คนที่สามที่พี่เฉินจดชื่อปะ
เขาเป็นใครเขาทำตำแหน่งอะไร
ธนกิจ ชื่อธนกิจ
เขาชื่ออะไรนะ เขาเป็นชลบครับเนาะอยู่ในส่วนของกรมการปกครองนะครับเมื่อกี้นะครับ
เขาอยู่ทำงานอยู่ที่ฝ่ายความมั่นคง
ทำงานอยู่ฝ่ายความมั่นคงอำเภอนะครับโอเคเมื่อกี้นะครับหลังจากที่เขาเอารถกลับออกมาเนี่ยแล้วเจ้าหน้าที่ชลบส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่ที่นี่เอาไม้ออกนะครับเขาก็ไปถึงบริเวณตรงนี้นะครับ ไปถึงบริเวณตรงนี้ปุ๊บเขาก็ควักเปิดกระจกแล้วก็เอาปืนออกมายิงหนึ่งนัดนะครับเมื่อกี้นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
เรามีกล้องวงจรปิด
ครับตอนนี้เรากำลังพยายามรวบรวมหลักฐานนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่มาเลยนะครับตอนนี้ ขณะที่วันนี้พวกเราเพิ่งไปยื่นหนังสือนะครับไปที่สภ.นะครับสภ.เมืองวังสะพุงนะครับเราเพิ่งไปยื่นหนังสือให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลความปลอดภัย ให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆมาแก้ไขปัญหาการ ประมูลนะครับการที่จะเอา ทรัพย์สินเอาสินแร่ที่เหลืออีก190ถุงเนี่ย เพื่อไปประมูลนะครับให้กับบริษัทตามกระบวนการว่ากันไปแต่ว่าณวันนี้นะครับหลังจากที่เราไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาตั้งกล่องแดงแล้วมาตรวจแล้วครับแล้วก็เจ้าหน้าที่กรมการปกครองของชลบได้มาเฝ้าแต่ปรากฏว่าก็มีเจ้าหน้าที่ของชลบอีกนั่นแหละที่มาอาละวาดเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ รถคันเมื่อกี้ก็ไม่ติดป้ายทะเบียน ไม่ทำตามกฎหมายใดๆทุกอย่างเลยนะครับ พกปืนแล้วยิงด้วยนะครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดทุกคนในที่นี่ได้ยินเสียงปืนนะครับ
มีเยาวชนด้วยนะคะในที่นี้
ใช่ครับตอนแรกเขาจะควักปืนตรงนี้แล้วครับตอนแรกนะครับเหมือนเขาจะมานะครับแล้วก็ชี้หน้าด่านะครับ แล้วก็มันยิงหนึ่งนัดเมื่อกี้นะครับถ้าตำรวจวังสะพุงไม่สามารถจับคนที่ยิงเมื่อกี้ได้ถ้าไอ้เรื่องที่ยิงเมื่อกี้เงียบไปนี่เราเจอกัน
อีดิทนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติม
ค่ะ
คนนี้เราเจอเขาตั้งแต่ที่สภ.นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อเช้าเราได้มีการยื่นหนังสือแล้วก็ไปทำเกี่ยวกับเรื่อง security ให้กับชาวบ้านที่แบบไปยื่นเรื่อง เราเห็นเขาตั้งแต่ที่สภ.แล้ว แล้วเขาก็พยายามทำตัวแบบ
ใช่ค่ะ คนนี้ค่ะ
พยายามทำตัวแบบ
ให้ดูรูปหลายมุม
กวนๆนะคะ
คนนี้นะครับ เป็นคนที่ควัก
ใช่ค่ะ
คนนี้นะคะ
ปืนออกมายิงเมื่อกี้นะฮะ
คนที่เอาปืนออกมายิงครับ
ตอนแรกเขามีการอ้างว่าเขาเป็นราษฎร เขาบอกว่ากูไม่ใช่ใครกูเป็นราษฎร แล้วเรากับพี่ไผ่ก็เลยเดินมาแล้วทีเนี้ยทางทีมของเขาก็เลยเคลียร์ให้เขาขึ้นไปที่รถนะคะพอขึ้นไปที่รถก่อนหน้านั้นอ่ะ ก็เห็นแล้วว่าเขาพกอาวุธปืน แล้วพอเขากลับรถมาตรงเนี้ย เรากับพี่ไผ่ยืนตรงนี้เขาก็ทำท่าจะชักปืน ตั้งแต่ตอนนั้นเราก็เลยบอกทีมว่าเดี๋ยวไปเอาไม้มาขวาง แล้วก็มีคนจากทีมเนี้ยค่ะ คนจากทีมนี้
มีประหลัดด้วยนะคะใน
มีปลัดมีกำนันมีอะไร
ไม่เรามีคลิปอยู่แล้ว มีการยกไม้ออกไปนะคะ ซึ่งเราถามไปแล้วว่าเป็นการให้ความร่วมมือกับคนที่กระทำผิดหรือเปล่า
พี่
จนรถเขาไปถึงตรงนู้น
เกี่ยวข้องผมบอกไว้เลยงานนี้ซวย
จนรถเขาไปถึงตรงนู้น เพื่อนนักศึกษาเรา ประชาชนไปยืนหลบอยู่ตรงนู้น ปล่อยให้เป็นงานของเจ้าหน้าที่ตรงนี้เขาขับรถไปถึงตรงนู้นเขามีการชักปืนมายิงค่ะ มันคืออะไร
ไลฟ์อยู่ค่ะได้ยินเสียงปืนด้วยค่ะ
ได้ยินเสียงเดี๋ยวเราไปเก็บเอากล้อง
ค่ะ
เดี๋ยวมีสถานการณ์ต่อเนื่องเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัปเดตอีกทีนะครับตอนนี้พวกเราก็จะรวบรวมพยานหลักฐานก่อนนะครับแล้วก็เก็บข้อมูลนะครับเดี๋ยวเราจะที่ตำรวจมาเดี๋ยวเราจะไลฟ์อีกทีนะครับอันนี้ไลฟ์ในเพจไหนเนี่ย
ในเพจอันมี
โอเคครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันใหม่นะครับเพจอันมีออฟนาชีครับผม
ปูปู
ทำไมมึงจะทำอะไร
ไหมไลฟ์ใหม่ไหมใช่ไหม
ค่ะ